สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้พามาอัปเดต ที่ปลูกมะเขือเทศ กับส้มเขียวหวาน ที่เอาเม็ดมาปลูกค่ะ ปรากฏว่าส้มเขียวหวานบ่งอกค่ะ งอกแต่นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นที่ปลูกส้มเขียวหวาน เม็ดส้มเขียวหวานเอามาหว่าน ปรากฏว่าบ่งอกค่ะ งอกแต่มะเขือเทศลูกใหญ่ มะเขือเทศพัด มะเขือเทศนี่ปลูกง่าย แต่ว่ามันสิออกหน่วยออกลูกบ่ มาลุ้นกัน ต้นน้อยๆ นั่นคือต้นกะเพราค่ะ ที่เอามาหว่าน กะเพราน่ะงอกแล้ว มะเขือก็งอก แต่ส้มเขียวหวานบ่งอกแล้วค่ะ ส้มเขียวหวานบ่งอก ลองเอามาเพาะดู บ่งอกค่ะเพื่อนๆ ต้นน้อยๆ นี่คือต้นกะเพรา กะเพราแดงค่ะ ลองเอามาโรยๆ ดู 2-3 มื้อก็งอกแล้วค่ะเพื่อนๆ มะเขือเทศลูกใหญ่ มะเขือเทศพัด งอกดีคักค่ะ อันนี้พริกแดง พริกจินดาเฮาอะ พริกส้มตำเนี่ยค่ะ พริกบ้านเฮานี่ค่ะ เอามาหว่านเม็ดหนึ่ง งอกหลายต้นอยู่ค่ะ ก็มาลุ้นกันว่ามันเจริญเติบโตแล้วมันสิมีหน่วยออกมาให้เฮากินบ่ค่ะ มะเขือเทศพัดงอกดีคักค่ะ อันนี้ผักบุ้งไทยค่ะ ผักบุ้งที่เขาใส่แกงเทโพอะค่ะเพื่อนๆ เอาซื้อมากำหนึ่งแล้วเอามาลองปลูกเบิ่ง ก็แตกยอดมาอยู่ค่ะ ปลูกในกระถาง รดน้ำ น้ำขังนิดหน่อยค่ะ ก็แตกยอดขึ้นมาอยู่ค่ะ ผักบุ้งไทย ผักบุ้งยอดขาวที่เขาใส่แกงเทโพ ก็กินกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกค่ะ งอกอยู่ รัดยอดออกมาอยู่ค่ะ ยอดพุ่งอยู่ ขอบคุณมากมายค่ะที่มารับชม ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ